สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สถานีข่าวปภข่าวสารสาธารณภัยเตือนก่อนรู้ไวปลอดภัยทุกเวลาค่ะประจำวันศุกร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบ แล้วนะคะที่เราได้มาเจอกันพบกับดิฉันค่ะณชยพัฒน์ ชาญกิจพทูไพศาลค่ะ
ครับและผมโอมอัครวินเขียวดิตครับก่อนที่เราจะไปพบกับเนื้อหาสาระดีๆที่รอคุณผู้ชมกันอยู่ในวันนี้นะครับฝากคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับติดตามช่อง Youtube สถานีข่าวปภของเรานะครับเนื้อหาสดใหม่มาเมื่อไหร่คุณผู้ชมไม่พลาดแน่นอนนะครับและวันนี้สามช่วงรอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับช่วงแรกอัปเดตข่าวสารสาธารณภัยในรอบสัปดาห์นี้กันก่อนนะครับกับช่วงของภัยรอบวันครับ
ค่ะมาอัปเดตข่าวสารสาธารณภัยนะคะในช่วงภัยรอบวันในวันนี้ค่ะในสัปดาห์นี้ค่ะปภค่ะได้ประมวลเหตุการณ์สาธารณภัยที่เกิดขึ้นนะคะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะจะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะ
เชิญครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีเกิดเหตุเพลิงไหม้ตลาดน้ำสี่ภาคเมืองพัทยา ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ สิบเก้า ไร่ ไฟได้ลุกลามอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีไม้เป็นเชื้อเพลิง เมืองพัทยาได้ระดมรถดับเพลิงพร้อมเจ้าหน้าที่เข้าเผชิญเหตุและสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบร้านค้าภายในตลาดเสียหาย สิบ หลัง มีผู้บาดเจ็บหนึ่งราย เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุไฟไหม้ ทั้งนี้สำนักงานปภ.จังหวัดชลบุรีจะได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าสำรวจประเมินความเสียหายพร้อมทั้งวางมาตรการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานฝนตกหนักในช่วงที่ผ่านมาทำให้เกิดสถานการณ์อุทกภัยในหลายพื้นที่โดยเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดชุมพรเกิดน้ำเอ่อล้นตลิ่งคลองหลังสวนอำเภอหลังสวนมีพื้นที่ได้รับผลกระทบสามตำบลได้แก่ตำบลหาดยายตำบลท่ามะพลาและตำบลวังตะกอ ขณะที่ช่วงระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ สี่ จังหวัดได้แก่น่าน อุดรธานี นครพนม กาฬสินธุ์ รวม เจ็ด อำเภอ สิบสาม ตำบล ห้าสิบเจ็ด หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ครัวเรือนมีผู้สูญหาย หนึ่ง ราย โดยที่จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดน้ำไหลหลากในพื้นที่ตำบลโคกกลาง อำเภอโนนสะอาด ประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือน ข้อสะพานเสียหาย หนึ่ง แห่ง ขณะที่จังหวัดนครพนมเกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่เทศบาลเมืองนครพนม อำเภอเมืองนครพนม ประชาชนได้รับผลกระทบ สาม ครัวเรือน และมีน้ำท่วมขังผิวการจราจรบนถนนในพื้นที่เทศบาลเมืองนครพนม และจังหวัดกาฬสินธุ์ น้ำท่วมขังในพื้นที่ สี่ อำเภอได้แก่อำเภอกุฉินารายณ์ อำเภอเขาวง อำเภอนาคู และอำเภอห้วยผึ้ง รวม สิบ ตำบล ประชาชนได้รับผลกระทบ สิบ ครัวเรือน มีผู้สูญหาย หนึ่ง ราย และมีน้ำท่วมขังผิวการจราจรบนถนนหมายเลข สิบสอง ถนนหมายเลข สองศูนย์สี่หก ส่วนที่จังหวัดน่านเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดน้ำไหลหลากเข้าท่วมในพื้นที่ตำบลบ่อสวง อำเภอเมืองน่าน ประชาชนได้รับผลกระทบ สิบ ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบ ยี่สิบ ไร่ ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้วทุกจังหวัดแต่ยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำทางการเกษตรบางแห่ง ทั้งนี้สำนักงานปภ.จังหวัดที่ประสบอุทกภัย ได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เร่งสำรวจความเสียหาย และให้การช่วยเหลือตามระเบียบและหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องต่อไป กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานฝนตกหนักในช่วงที่ผ่านมาทำให้เกิดเหตุดินสไลด์ในพื้นที่สองจังหวัด โดยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดดินสไลด์ปิดทับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าห้า ในพื้นที่อำเภอปาย สามารถใช้เส้นทางจราจรได้เพียงหนึ่งช่องทาง หมวดทางหลวงปายได้นำเครื่องจักรกลของเอกชนเข้าดำเนินการเปิดเส้นทาง ขณะที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเกิดเหตุดินสไลด์ในพื้นที่บ้านไม้ฮุงหมู่ที่ห้าตำบลห้วยโป่ง ปิดทับเส้นทางในหมู่บ้าน แต่ไม่กระทบต่อบ้านเรือนประชาชน ส่วนที่จังหวัดสตูลเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เกิดเหตุดินและก้อนหินขนาดใหญ่สไลด์ลงมาจากภูเขาด้านผาชะโด ทับบ้านพักเจ้าหน้าที่อุทยานและบ้านพักนักท่องเที่ยวบนเกาะอาดัง ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตา ส่งผลให้บ้านพักเสียหายบางส่วนสองหลัง ไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตาได้เข้าสำรวจความเสียหายเบื้องต้น และประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของตัวอาคาร ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้วทั้งสองจังหวัด ซึ่งสำนักงานปภ.จังหวัดที่ประสบภัยจะได้ร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำรวจความเสียหายและวางมาตรการป้องกันเหตุดังกล่าว กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเปิดเว็บไซต์แจ้งเตือนสาธารณภัย Thai Disaster Alert Web ชูแพลตฟอร์มการแจ้งเตือนสาธารณภัยออนไลน์สำหรับสถานประกอบการผู้ประกอบการโรงแรม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้ในการติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์ และรับข้อมูลการแจ้งเตือนภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่ง Thai Disaster Alert Web มีจุดเด่นในการแจ้งเตือนสาธารณภัยไปยังอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ในรูปแบบสัญญาณเสียงเตือนภัยแบบอัตโนมัติในทุกประเภทภัย อาทิ อุทกภัย แผ่นดินไหว สึนามิ โดยเมื่อคาดว่าจะเกิดสาธารณภัยในพื้นที่ ระบบจะส่งสัญญาณเสียงเตือนดังขึ้นมาอัตโนมัติ และหน้าเว็บไซต์จะขึ้นข้อความแจ้งเตือนสาธารณภัย เป็นกล่องข้อความสีแดงแบบกระพริบ เพื่อให้ผู้ใช้งานทราบข้อมูลการแจ้งเตือนสาธารณภัยได้ทันที นอกจากนี้ Thai Disaster Alert Web ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ภัย สภาพอากาศ คาดการณ์ฝน และประกาศแจ้งเตือนภัยจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในการให้บริการข้อมูลข่าวสาร และการแจ้งเตือนสาธารณภัยแก่ประชาชนอย่างถูกต้องทั่วถึงและทันต่อสถานการณ์
ค่ะและนี่คือเหตุการณ์สาธารณภัยและแนวทางการบริหารการจัดการสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
ครับแล้วก็ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนะครับเราได้มีการรวบรวมข้อมูลนะครับสาธารณภัยที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นี้นะครับโดยปภ.นำเสนอข้อมูลกับท่านในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง หก กันยายนตามภัยต่อไปนี้นะครับเริ่มกันที่อุบัติเหตุทางถนนครับอุบัติเหตุทางถนนเสียชีวิตนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด รายบาดเจ็บ หนึ่งหมื่นสามพันสิบเอ็ด คนครับ
ค่ะวาตภัยนะคะเกิดขึ้นใน สิบสี่ หมู่บ้านหรือแขวงค่ะในพื้นที่ หก จังหวัดค่ะและกรุงเทพมหานคร แปด อำเภอ สิบสอง ตำบล สิบสาม หมู่บ้านสำหรับกรุงเทพมหานครนะคะเกิดขึ้นใน หนึ่ง เขต หนึ่ง แขวงค่ะ
สำหรับสารเคมีนะครับเป็นเหตุน้ำมันดิบรั่วไหลในทะเลจากทุ่น เอส บี เอ็ม สอง ของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนนะครับเกิดเหตุท่อน้ำมันรั่วไหลห่างจากชายฝั่ง สิบหก กิโลเมตรและห่างจากเกาะสีชังประมาณ หก กิโลเมตรนะครับโดยขนาดความกว้างของน้ำมันดิบในทะเลประมาณ ห้า กิโลเมตรเกิดขึ้นหนึ่งครั้งนะครับและทั้งหมดนี้คือช่วงของภัยรอบวันในสัปดาห์นี้นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวข้อมูลคาดการณ์ที่คุณต้องไม่พลาดนะครับรออยู่ในช่วงของแจ้งเตือนภัยครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงแจ้งเตือนภัยในวันนี้ค่ะปภ.นะคะออกมาแจ้งเตือนค่ะทั่วทุกภาคนะคะยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ส่วนจะมีพื้นที่ไหนนะคะที่มีแนวโน้มการเกิดสาธารณภัยที่ต้องเฝ้าระวังบ้างนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ครับคุณเอ็มก็คุณผู้ชมครับก็จากการติดตามสภาพอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็พบว่าในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคุณผู้ชมครับร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านภาคเหนือและประเทศลาวตอนบนนะครับประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับส่งผลให้ประเทศไทยครับยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งโดยจะมีฝนตกมากในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
นอกจากนี้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนเริ่มมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูง สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับได้ประสานจังหวัดในพื้นที่เสี่ยงภัยครับจัดเจ้าหน้าที่ติดตามสภาพอากาศและเฝ้าระวังสถานการณ์ภัยอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะพื้นที่มีฝนตกสะสมที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านนะครับและที่ราบลุ่มซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ครับรวมถึงจัดเตรียมชุดเคลื่อนที่เร็วและเครื่องมืออุปกรณ์ให้พร้อมปฏิบัติการเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
สำหรับประชาชนนะคะขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศนะคะและข่าวสารการแจ้งเตือนภัยอย่างใกล้ชิดค่ะพร้อมปฏิบัติตามประกาศแจ้งเตือนภัยของทางราชการอย่างเคร่งครัดนะคะส่วนชาวเรือฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่ะขอให้เพิ่มความระมัดระวังค่ะในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ค่ะ
ครับแน่นอนครับคุณผู้ชมครับแน่เราต้องเน้นย้ำกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าช่วงนี้หลายพื้นที่ฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักยังมีอยู่บางแห่งนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกซึ่งจะมีฝนตกหนักมากรวมถึงทะเลอันดามันตอนบนแล้วก็อ่าวไทยก็มีคลื่นสูงและมีกำลังแรงด้วยนะครับก็ฝากในเรื่องของการติดตามพยากรณ์อากาศประกาศแจ้งเตือนต่างๆท่านต้องติดตามและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับ ทั้งหมดนี้คือแจ้งเตือนภัยในสัปดาห์นี้ช่วงหน้าสาระความรู้ในการรับมือภัยดีๆนะครับรอคุณอยู่ในช่วงของรู้ทันภัยครับ
ช่วงรู้ทันภัยคุณผู้ชมคะในช่วงที่เกิดน้ำท่วมมักมีความเสี่ยงต่อการได้รับอันตรายและอาจมีอุบัติภัยอื่นค่ะที่แฝงมากับน้ำท่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นอุบัติภัยจากไฟฟ้าค่ะหรืออันตรายจากสัตว์มีพิษหรือสิ่งของมีคมนะคะช่วงรู้ทันภัยในวันนี้ค่ะปภ.มีคำแนะนำดีๆนะคะในการปฏิบัติตนอย่างปลอดภัยค่ะในช่วงที่เกิดน้ำท่วมมาฝากกันนะคะไปติดตามกับคลิปนี้ด้วยกันเลยค่ะ
เชิญครับ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขอแนะประชาชนเตรียมพร้อมรับมืออุทกภัย โดยติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศเตือนภัย พร้อมปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เก็บกวาดขยะ กำจัดวัชพืช ไม่ให้อุดตันท่อน้ำและทางระบายน้ำ นำกระสอบทรายมาวางเป็นแนวคันกั้นน้ำ ป้องกันน้ำท่วมบ้านเรือน ตลอดจนจัดเตรียมถุงยังชีพ และเอกสารสำคัญไว้ในซองพลาสติกกันน้ำ ไว้บริเวณที่สามารถจะนำติดตัวได้ทันทีที่ต้องอพยพเมื่อเกิดอุทกภัยให้ประเมินสถานการณ์ หากยังสามารถอาศัยอยู่ในบ้านเรือน ให้ขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ขึ้นบนที่สูง อพยพสัตว์เลี้ยง และเคลื่อนย้ายยานพาหนะไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย ตัดกระแสไฟฟ้า ห้ามใช้หรือสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้า ในขณะที่ร่างกายเปียกชื้น หรือยืนอยู่บนพื้นที่ชื้นแฉะ ห้ามเข้าใกล้แนวเสาไฟฟ้า หรือสัมผัสวัตถุที่เป็นสื่อนำไฟฟ้า เพื่อป้องกันไฟฟ้าดูด อีกทั้งระวังอันตรายจากสัตว์มีพิษและวัสดุมีคมที่จมอยู่ใต้น้ำ และหลีกเลี่ยงการประกอบกิจกรรมบริเวณที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยว กรณีสถานการณ์รุนแรงให้อพยพไปตามเส้นทางที่ปลอดภัย และหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางที่มีระดับน้ำท่วมสูงเหนือเข่า เพราะจะทำให้จมน้ำเสียชีวิตได้
คุณผู้ชมครับจากคลิปที่ผ่านไปนี้นะครับแน่นอนว่าการเรียนรู้วิธีปฏิบัติตนให้ปลอดภัยนะครับก็จะช่วยให้การดำเนินชีวิตในช่วงที่เกิดอุทกภัยนะครับเป็นไปด้วยความปลอดภัยครับคุณผู้ชมครับช่วงท้ายรายการในวันนี้นะครับเราก็มีข่าวประจำพันธ์มาฝากคุณผู้ชมในเรื่องของการฝึกอบรมนะครับโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับได้จัดกิจกรรมการฝึกอบรมหลักสูตรการบัญชาการเหตุการณ์ Incident Command System หรือ ไอ ซี เอส นะครับ เพื่อเพิ่มศักยภาพแก่บุคลากรภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรอิสระ องค์กรสาธารณกุศล มูลนิธิ และอาสาสมัครนะครับ ให้สามารถบริหารจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัยในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยครั้งนี้การอบรมไม่มีค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมด้วยนะครับ คุณแอมครับ
จัดขึ้นในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ซึ่งหลักสูตรนี้นะคะ รับผู้เข้าอบรมเพียง ห้าสิบ คนเท่านั้นค่ะ โดยผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้นะคะ เพื่อดูรายละเอียดและสมัครเรียนผ่านระบบออนไลน์ได้เลยนะคะก่อนจากกันในวันนี้ค่ะ ขอฝากช่องทางการติดตามข่าวสารสาธารณภัยกันไว้สักนิดนะคะ โดยนอกจากจะมีสถานีข่าวปภ.ตรงนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ค่ะของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือ
ครับ
ดี ดี พี เอ็ม นะคะ และ Twitter ค่ะ แอท ดี ดี พี เอ็ม นิว และเรายังมีสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ สำหรับให้ความช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ครับแล้วก็มาถึงช่วงท้ายของรายการวันนี้แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับสถานีข่าวปภข่าวสารสาธารณภัยเตือนก่อนรู้ไวปลอดภัยทุกเวลา
ข่าวสารสาธารณภัยเตือนก่อนรู้ไวปลอดภัยทุกเวลาค่ะ
วันนี้ผมโอมอัครวินเขียวดิตครับ
และดิฉันแอมมี่ณชยพัฒน์ชาญกิจพทูไพศาลค่ะ
รวมถึงทีมงานทุกท่านต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ